โอเคครับ มาดูตอนนี้นะครูก็จะพาเฉลยในข้อที่ครูให้การบ้านไปตอนที่แล้วนะครับ เอามาดูครับ ข้อนี้เขาบอกว่าจงแยกตัวประกอบของตัวนี้จะได้ตรงกับข้อไหน ซึ่งข้อนี้เขาบอกว่าจะต้องใช้กำลังสองสมบูรณ์นะครับ ทีนี้เด็กๆมา เข้าใจนิยามคำว่ากำลังสองสมบูรณ์ก่อน ในข้อนี้ก็คือ x กำลังสองลบ 3x บวก1 x กำลังสองลบ 3x บวก1นะครับ ก็คือมันไม่มีเลขอะไรในโลกนี้นะ ที่คูณกันแล้วได้ไม่มีจำนวนเต็มดีกว่า คูณกันแล้วได้ลบคูณกันแล้วได้บวก1แล้วก็รวมกันได้ลบ3นะครับ ซึ่งเด็กๆจะต้องมองอย่างนี้นะครับ เวลาการมองคือเด็กๆตัดตัวนี้ก่อนนะ ถ้าเราจะทำกำลังสองสมบูรณ์เราต้องตัดก่อน ตัดตัวเลขด้านหลังทิ้งไปก่อนนะวิธีการทำอย่างนี้ครับ หน้ากำลังสองลบ2คูณอะไรถึงได้3 2คูณ 1.5 นะครับ แล้วก็คูณด้วย x นั่นเองนะครับ แล้วทีนี้เลขหลังเรียงลำดับอย่างนี้ดีกว่า หน้ากำลังสองลบ2หน้าคือ x หลังก็ต้องเป็น 1.5 และต้องบวกด้วย 1.5 กำลังสองนะครับ 1.5 กำลังสอง และทีนี้อยู่ดี 1.5 มันมาโผล่เข้าใช่ไหม เพราะว่าบรรทัดนี้ไม่มี 1.5 เราก็ต้องลบ 1.5 กำลังสองออกไปนะครับ 1.5 กำลังสอง แล้วทีนี้มันอยู่ด้านหลังมันมีบวก1ก็บวก1เข้าไปด้วย นะครับ ตัวที่อยู่ในวงเล็บก็จะกลายเป็นแพทเทิร์นนี้ก็คือ หน้าลบ 1.5 ทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ นี่คือสูตรนะ สูตรของหน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสองก็คือหน้ากำลังสองลบ2หน้าหลัง แล้วก็บวกด้วยหลังกำลังสองนะครับ ส่วนตัวหลังของเรานะครับ15กำลัง1.5กำลังสองได้เท่ากับลบ 2.25 บวก1ก็เหลือเท่ากับลบ 1.25 นั่นเองนะครับ ลบ 1.25 นะ ทีนี้ลบ 1.25 มันคืออะไรยกกำลังสองนะครับ ลบ 1.25 คืออะไรยกกำลังสองเราก็สามารถมาดูตัวนี้ได้ ลบ 1.25 คืออะไรยกกำลังสอง เราเคยเห็นแค่ 125 ใช่ไหมครับ ถ้า 125 มันคือ ถ้า 125 มันคือ 5 รูท 5 คูณ 5 รูท 5แล้วทีนี้เราต้องการให้นี้เราก็หาร 10 แม่งเลยนะครับ เนาะทำไมถึงต้องหาร 10 ครับครู เพราะว่าการคูณคือบนคูณบนใช่ไหมก็ได้เป็น 125 นะครับ 5 5 25 แล้วก็รูท 5คูณรูท 5 เป็นเลข 5 25คูณ 5ก็กลายเป็น 125 นะครับ ส่วนตัวด้านล่างก็เป็น 101 นะ หารก็ได้เป็น 1.25 ตามที่เขาต้องการ ดังนั้นข้อนี้ก็เป็น5รูท5ส่วน10 ตัดได้รูท5ส่วน2นั่นเองนะครับ มันจะตรงกับในช้อยพอดี ดังนั้นข้อนี้ก็กลายเป็นรูท5ส่วน2ทั้งหมดกำลัง2ครับ แบบนี้ครับ x ลบ 1.5 คือ3ส่วน2นั่นเองนะครับ แบบนี้ ก็จะเข้าสู่หน้ากำลัง2ลบหลังกำลัง2นะครับ ก็จะการตายเป็น หน้าคือตัวนี้ ลบหลัง คูณด้วยหน้า เขียนให้ครบก่อน3ส่วน2บวกหลัง เจอแล้วเรียบร้อยนะครับ เป็น x ลบ3บวกลบด้วย5 รูท2แล้วก็ x ลบ3 5บวกรูท5บวก2นะครับ เจอแล้วนะ ข้อนี้ก็ตอบไปแล้วนะครับ ข้อที่3สังเกตเครื่องหมายตรงนี้อย่างเดียวนะครับ ก็คือตัวหน้าจะเป็นเหมือนกันทั้งหมดเลย ตัวหน้าก็จะเป็นเหมือนกันทั้งหมดเลย ทั้งหมดตัวนี้นะ ต่อไปครับก็คือข้อนี้ก็คือจะจัดการให้กลายเป็น ตัวนี้ครับแยก2วงเล็บครับ คูณกันได้10ครับ รวมกันได้ลบ7ก็คือเป็น x ลบ5แล้วก็ x ลบ2นะครับ ตัวด้านหลังครับ คูณกันได้12บวกกันได้ลบ7นะครับ ก็เป็น4 3 x ลบ4กับ x ลบ3นะครับ นะ แล้วไงมันบอกว่าเท่ากัน จงหาค่า x ที่มันทำให้เท่ากัน เอ้า แปลกๆ เอาฝั่งนี้คืออะไรเนี่ย เดี๋ยวดูก่อน อันนี้คูณกันก็กลายเป็น x ลบ5แล้วก็ x บวก3เอ้ย x บวก2 x บวก5กับ x ลบ2ส่วนด้วย x ข้อนี้เขาจะดึงอะไรออกมาวะ ทำให้มันเท่ากัน แสดงว่า ทำให้มันเท่ากัน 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 เขาบอกว่ามันเท่ากัน ข้อนี้ เหมือนจะง่ายแต่ก็ยาก ทำให้มันเท่ากัน ต้องแก้สมการ ที่การแก้สมการก็คือคูณทะแยงคูณทะแยง แล้วก็ค่อยดึงตัวร่วมออกมา เพื่อแก้สมการ ดึงทะแยงเพื่อแก้สมการ ข้อนี้ทดยาวหน่อย ข้อต่อไปก็ทำเหมือนกัน ดึงทะแยง แล้วก็แก้สมการ ข้อต่อไป หาคอรนอ แล้วก็แก้สมการ โอ้ 3ข้อนี้เหมือนจะได้เฉลยข้อละตอนเลย นะครับ เหมือนจะเฉลยข้อละตอนเลย เราจะเดินทางยังไงต่อไปดี การเดินทางคือถ้าจะต่อข้อนี้กับข้อนี้ ยาวมากๆ แล้วก็ยากมากๆ ยาวและยาก ครูบอกก่อนครูขอดูทั้งหมดก่อน ว่าจุดประสงค์ของการเรียนบทนี้คือต้องการอะไร มีทั้งหมดอยู่ที่ 113 ข้อ จุดประสงค์ของการเรียนบทนี้คือ การที่เราสามารถแยกกำลัง3ได้ ทำในเรื่องของ กำลังสองสมบูรณ์ได้ แล้วก็จัดรูปสมการเทียบค่าได้ และเราจำเป็นไหมต้องทำข้อยากๆ ในตัวนี้ เราจำเป็นไหม ที่จะต้องทำข้อยากๆข้อนี้ เราจะต้องจำเป็น ไหม เพราะตอนนี้มันต้อง วัดกึ๋นคนเลยล่ะนะและความพยายามในการทด ดังนั้นมา เราจะมาถึงขั้นเปิดแล้วในตอนนี้นะครับ มาข้อนี้ใครแค่ทำให้ทำ ใครไม่ทำไม่ต้องทำ ไม่อยากทำไม่ต้องทำ เพราะมันเกินความจำเป็นที่เราจะทำ แต่ถ้าใครทำได้มันจะสุดยอด ในมหาเทพคณิตศาสตร์เลยอะ เพราะว่าตัวนี้มันจะอยู่ในเรื่องของการจัดรูปสมการด้วย มันจะต้องได้ใช้ต่อในม.ปลาย นะครับข้อนี้มันจะขอเฉลยไว้ก่อนนะครับใครทำ แล้ว ทำไม่ได้ หรือ ใครทำใครอยากจะทำลองทำก่อน แล้วก็ส่งวิธีทำมาให้ครูครูจะได้เช็คว่าหนูมีวิธีการ หรือมีความเข้าใจในเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ข้อนี้เฉลยข้อ2แล้วก็ข้อนี้เฉลยข้อ4นะครับสำหรับครูเนี่ยครูว่าต้องใช้เวลาข้อละ10 นาทีอ่ะ มันถึงจะหยุดได้นะครับ ส่วนข้อนี้ครูให้เด็กๆทำเองเพราะว่ามันเป็นตัวสมการที่ไม่ได้เยอะเหมือน3ข้อที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ข้อนี้ก็ไม่ได้เยอะด้วยนะครับข้อนี้ไม่ได้เยอะ ข้อนี้ก็ไม่ยาก ข้อนี้ก็ทำนะครับคือตั้งหารแล้ว แล้วก็อยากรู้ว่า x ต้องเป็นเลขอะไรมันถึงจะลงตัวพอดี นะข้อนี้ก็ไม่ได้ยากอะไรเลยข้อนี้ก็ไม่ยาก ข้อนี้ก็ไม่ยาก ข้อนี้ก็ไม่ยากข้อนี้ก็ไม่ยากนะครับดังนั้นหน้านี้เราจะได้ทำหมดส่วนครูขอข้าม3ข้อนี้นะใครอยากทำให้ทำนะครับเฉลยให้แล้ว แล้วก็ถ้าอยากจะถามก็คือถ่ายวิธีทำของเรามาแล้วครูจะ ตรวจให้มันตรงเฉลยครูจะตรวจให้นะครับว่าเราเข้าใจถูกไหม ดังนั้นตอนนี้ขอพอเท่านี้ครับเราเจอกันในตอนหน้านะครับจะได้เฉลยในหน้าต่อไป